สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูน แล้ววันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Species ภาค สาม ในภาคนี้เป็นเรื่องราวของซาร่าที่เป็นลูกของอีฟจากภาคก่อนที่ได้รอดมาได้ แต่ว่าเธอก็ถูกจับมาทดลองอีกครั้งหนึ่ง และเพียงไม่นานก็ได้มีตัวร้ายสายพันธุ์แบบเดียวกับเธอเนี่ยปรากฏตัวขึ้นจนทำให้เธอต้องลุกขึ้นมาจัดการกับเรื่องนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ตามมหาวิทยาลัย หลังจากการตายของอีฟ เขาก็ได้แอบนำลูกของอีฟเนี่ยมาชุบเลี้ยง และก็ตั้งชื่อว่าซาร่า เธอเป็นลูกผสมที่มีสายพันธุ์เลือดบริสุทธิ์ ตัดภาพมาที่ดีน นักศึกษาหนุ่มที่เข้าเรียนในคาบของดรแอบบอตและเขาเนี่ยก็มาสายจนทำให้เขาถูกหมายหัว ทั้งนี้เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความฉลาด และก็สามารถแย้งคำถามของดรแอบบอตได้ในห้องเรียน ทำให้ดรแอบบอตรู้สึกสนใจตัวของเขา และก็ได้ชวนให้เขานำมาทำงานวิจัยด้วย หลังจากที่ดีนถูกดรเทอร์เนอร์น่ะยกเลิกโครงการของเขา และก็สั่งระงับทุน support ทางฝั่งของซาร่าหลังจากที่มาอาศัยอยู่กับดรแอบบอตเธอก็พร้อมจะเข้าสู่ช่วงเจริญวัย ซาร่าได้สร้างดักแด้ขึ้นมาเพื่อเตรียมลอกคราบ และก็พัฒนาร่างกายของเธอ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เธอเนี่ยก็ออกมาจากดักแด้ในร่างที่เติบโต เป็นหญิงสาวที่แสนสวย ในขณะเดียวกันทางฝั่งของดรเทอร์เนอร์นั้นก็ได้แอบเข้ามาในบ้านของดรแอบบอตโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต เขาเปิดประตูเข้ามาโดยพลการโดยที่ไม่รู้เลยว่าซาร่าเนี่ยกำลังอยู่ในบ้าน เมื่อเขาเจอซาร่าในสภาพที่เปลือย เขาเนี่ยก็รีบหันหน้าหนีและก็บอกขอโทษ ก่อนจะพยายามออกไปจากบ้าน อย่างไรก็ตามซาร่าเนี่ยก็หยุดเขาไว้และก็เรียก จนทำให้เขาหันกลับมา โดยคำพูดและก็ท่าทีของเธอ ดรเทอร์เนอร์เนี่ยก็เลยเข้าใจว่าเธอเนี่ยกำลังชักชวนเขาให้ไปมี something ด้วย อย่างไรก็ตามในระหว่างที่ซาร่าเนี่ยกำลังตรวจสอบร่างกายของเขา เพื่อจะประเมินความเหมาะสมในการสืบพันธุ์ เธอกลับพบว่าเขาเนี่ยไม่เหมาะสม ซาร่าเนี่ยก็เลยปฏิเสธเขาอย่างตรงไปตรงมา ทางฝั่งของดรเทอร์เนอร์ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็เริ่มถูกครอบงำด้วยอารมณ์ทางเพศ เขาน่ะรู้สึกไม่พอใจและก็เสียดาย เขาก็เลยปฏิเสธที่จะออกจากบ้านตามคำไล่ของซาร่า และก็พยายามจะบังคับเธอ ด้วยความโกรธและเพื่อจะป้องกันตัว ซาร่าเนี่ยก็เลยเผยร่างจริงของเธอออกมาในรูปแบบของสัตว์ประหลาด และก็ลงมือจัดการกับเขา ต่อมาดีนและก็ดรแอบบอตเนี่ยก็เดินทางมาถึงบ้าน พวกเขามาถึงแล้วก็พบว่ารถของดรเทอร์เนอร์นั้นจอดอยู่หน้าบ้าน ทั้งสองคนเนี่ยก็รีบขนของลงจากรถและก็เข้าไปในตัวบ้าน เมื่อดรแอบบอตเปิดประตูเข้าไป เขาก็พบรังดักแด้ของซาร่า และเขาก็สังเกตทันทีว่าซาร่าน่ะเติบโตเข้าสู่วัยสาวแล้ว ดรแอบบอตก็รีบตามหาซาร่าทั่วบ้าน และสุดท้ายก็เจอกับร่างของดรเทอร์เนอร์นอนตายอยู่ ในขณะเดียวกันดีนเนี่ยก็ตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ เพราะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น แต่ว่าดรแอบบอตเนี่ยก็รีบห้ามไว้ ได้บอกเหตุผลเป็นนัยๆว่า หากมีการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ คนที่จะซวยนั่นก็คือตัวของดีนเอง เขาชี้เห็นว่าการตายของดรเทอร์เนอร์นั้นอาจถูกมองว่าเป็นการฆาตกรรม และดีนอาจตกเป็นผู้ต้องสงสัย เนื่องจากความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขา โดยเฉพาะกรณีที่ดรเทอร์เนอร์น่ะเคยยกเลิกทุน support ของโครงการของเขา เรื่องนี้อาจนำไปสู่การสอบสวนที่เชื่อมโยงกับดีน และก็การตายของดรเทอร์เนอร์ในที่สุด เมื่อได้ข้อสรุปที่ชัดเจน ดีนเนี่ยก็ตัดสินใจร่วมมือกับดรแอบบอตในโครงการวิจัยลับของเขา แต่ว่าขอเงื่อนไขเพิ่มเติมก็คือ หากงานวิจัยนี้ไปได้สวย เขาต้องการมีชื่อเป็นหนึ่งในผู้ร่วมงานวิจัย เมื่อทั้งสองคนตกลงร่วมมือกันเรียบร้อย ดีนเนี่ยก็รีบจัดการกับหลักฐานที่อาจจะเชื่อมโยงถึงพวกเขา พวกเขานำรถของดรเทอร์เนอร์ไปทิ้งไว้ที่ห่างไกล ก่อนจะนำร่างของดรเทอร์เนอร์ไปโยนลงในแม่น้ำที่มันอยู่ในป่าลึกเพื่อจะป้องกันไม่ให้มีใครพบเจอหลังจากกำจัดหลักฐานเรียบร้อยดีนก็มุ่งหน้าไปตามซาร่าที่หายตัวไปโดยหวังว่าเขาจะเจอกับเธอและก็พาเธอกลับมาก่อนที่เรื่องราวมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ตัดภาพมาทางฝั่งของซาร่าเธอเนี่ยก็เริ่มมีสัญชาตญาณของการสืบพันธุ์เพื่อจะขยายเผ่าพันธุ์ของตัวเองซาร่าก็ออกเดินทางเร่ร่อนไปเรื่อยๆจนมาถึงผับแห่งหนึ่งที่มีผู้คนหลากหลายเธอพยายามจะมองหาคู่ที่เหมาะสมแต่ว่าทุกคนที่เธอพบในผับนั้นกลับไม่ถูกใจเธอเลยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือพฤติกรรมหลังจากใช้เวลาอยู่ในผับได้ไม่นานเธอเนี่ยก็เดินออกมาเรื่อยๆแล้วก็ไปนั่งพักที่บริเวณสวนสาธารณะเพื่อจะสงบจิตสงบใจและก็พักจากความวุ่นวายในจังหวะนั้นซาร่าเนี่ยก็ได้เจอกับคลอรีนเจ้าของร้านเสื้อผ้าผู้ใจดีที่บังเอิญเดินผ่านมาคลอรีนเห็นซาร่านั่งหนาวอยู่คนเดียวก็เลยรู้สึกสงสารเธอเนี่ยก็เลยอาสาจะพาซาร่าไปส่งที่บ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าซาร่าเป็นใครหรือว่ามาจากไหนระหว่างการเดินทางนั้นซาร่าก็รับรู้ถึงบางสิ่งบางอย่างที่ปลุกสัญชาตญาณการสืบพันธุ์ของเธอเธอได้กลิ่นฮอร์โมนเพศผู้ที่ลอยมาเตะจมูกจากระยะไกลซาร่าเนี่ยก็เลยสั่งให้คลอรีนเลี้ยวรถไปทางข้ามรถไฟทันทีเมื่อมาถึงและก็ได้ยินเสียงรถไฟที่กำลังใกล้เข้ามาเธอเนี่ยก็เลยเปิดประตูแล้วก็รีบวิ่งไล่ตามขบวนรถไฟด้วยความมุ่งมั่นในขณะเดียวกันมนุษย์ต่างดาวลูกผสมเพศผู้ที่โดยสารในขบวนรถไฟนั้นก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นของซาร่าเขานั้นรับรู้พลังดึงดูดที่บ่งบอกถึงเพศเมียเมื่อรถไฟเข้าใกล้อุโมงค์ซาร่าเนี่ยก็พยายามเร่งความเร็วเพื่อจะไล่ให้ทันแต่ว่าสุดท้ายเธอก็สะดุดล้มกับพื้นเธอทำได้เพียงแค่มองรถไฟที่เคลื่อนตัวหายไปในอุโมงค์ขณะเดียวกันคลอรีนซึ่งนั่งอยู่ในรถก็เห็นซาร่าวิ่งล้มเลยรีบตามมาด้วยความเป็นห่วงเมื่อคลอรีนมาถึงก็ได้เจอกับภาพที่ทำให้เธอเนี่ยช็อกเมื่อซาร่ามีอาการบาดเจ็บแขนข้างหนึ่งของเธอน่ะขาดหายไปแต่ว่าที่น่าตกใจกว่านั้นก็คือแขนของซาร่าเนี่ยกำลังงอกขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็วต่อหน้าต่อตาคลอรีนไม่สามารถจะรับมือกับสิ่งที่เห็นได้เธอเนี่ยก็เลยกรี๊ดด้วยความหวาดกลัวและก็รีบวิ่งไปที่รถก่อนจะขับรถหนีไปวันต่อมาดีนเนี่ยก็เดินทางมาที่บ้านของดรแอบบอตเพื่อช่วยงานแต่เมื่อเข้ามาถึงเขาก็ตกตะลึงเมื่อเห็นว่าซาร่าน่ะอยู่ที่บ้านหลังนั้นแม้ดีนจะรู้ว่าเธอน่ะคือใครแต่ว่าสำหรับซาร่าเธอไม่รู้ว่าดีนเป็นใครและทำไมเขาถึงมาอยู่ที่บ้านของเธอดีนพยายามจะบอกให้เธอน่ะใจเย็นว่าเขาน่ะเป็นผู้ช่วยของดรแอบบอตและก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายเมื่อได้ยินคำอธิบายซาร่าเนี่ยก็ลดความก้าวร้าวลงและก็ยอมให้ดีนเนี่ยเข้าไปในบ้านเมื่อเข้าไปถึงภายในบ้านดีนก็พบว่าดรแอบบอตนั้นกำลังผ่าร่างของมนุษย์ต่างดาวลูกผสมบนโต๊ะอยู่การพบเจอครั้งนี้ทำให้ดีนเริ่มเข้าใจมากขึ้นถึงความลับเบื้องหลังของงานวิจัยดรแอบบอตและความเชื่อมโยงที่ลึกลับระหว่างซาร่ากับมนุษย์ต่างดาวเหล่านี้เมื่อซาร่าออกมาข้างนอกโดยสัญชาตญาณและก็การสื่อสารผ่านความรู้สึกของเธอเธอก็เจอกับลูกผสมเพศผู้คนหนึ่งทั้งสองคนเนี่ยเลยนัดกันไปที่โรงแรมเพื่อทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้งเมื่อถึงเวลาที่ทั้งสองคนเริ่มต้นความสัมพันธ์ซาร่าเนี่ยก็สัมผัสได้ถึงสภาพร่างกายของเขาเธอพบว่าเขามีอาการเจ็บป่วยบางอย่างและก็ไม่เหมาะที่จะเป็นพ่อพันธุ์โดยเหตุผลนี้ซาร่าเนี่ยก็ตัดสินใจปฏิเสธที่จะทำการสืบพันธุ์กับเขาและก็จากไปโดยทิ้งเขาไว้ในห้องเพียงลำพังเธอกลับบ้านไปในคืนนั้นโดยที่ยังไม่ได้สืบพันธุ์เลยเมื่อซาร่ากลับมาถึงบ้านดีนก็ชวนเธอนั่งเล่นหมากรุกด้วยกันเขาเริ่มสอนกฎพื้นฐานและก็วิธีการเล่นให้กับเธอแต่ว่าก่อนที่เขาจะอธิบายซาร่ากลับหยิบหนังสือสอนเล่นหมากรุกน่ะขึ้นมาและเพียงแค่สัมผัสมันเธอเนี่ยก็สามารถเข้าใจกลยุทธ์ทั้งหมดได้ ราวกับว่าเธอดูดซับข้อมูลจากหนังสือได้โดยตรงเมื่อเริ่มเกมซาร่าเนี่ยก็ใช้ความเข้าใจเหล่านั้นเอาชนะดีนด้วยการรุกฆาตอย่างง่ายดายจนทำให้เขานั้นประทับใจอย่างมากในเช้าวันต่อมาที่บ้านของดรแอบบอตถึงเวลาที่ซาร่าต้องเข้ารับการเจาะเลือดตามปกติเธอเดินลงมาที่ชั้นใต้ดินและมาถึงเธอเนี่ยก็ถอดเสื้อผ้าอย่างไม่ลังเลต่อหน้าต่อตาดีนนั่นก็ทำให้เขารู้สึกกระอักกระอ่วนใจเล็กน้อยจากนั้นเมื่อดรแอบบอตนะทำการวัดความดันโลหิตของซาร่าเขาก็พบว่าความดันของเธอน่ะสูงกว่าปกติก็เลยถามถึงสาเหตุซาร่าเนี่ยก็ตอบว่าเธอต้องการให้ดีนเนี่ยเป็นคนเจาะเลือดให้แทนต่อมาดีนเนี่ยก็จำใจต้องทำตามคำขอของซาร่าและก็ในจังหวะที่เข็มเนี่ยแทงเข้าไปในร่างกายของซาร่าสัตว์ประหลาดเนี่ยก็ใช้ลิ้นยาวของมันรัดคอของซาร่าและก็ยกเธอลอยขึ้นจากพื้นดรแอบบอตและก็ดีนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกใจและก็พยายามจะหาอาวุธเพื่อจัดการกับมันแต่ด้วยพละกำลังที่มหาศาลของสัตว์ประหลาดพวกเขานั้นไม่สามารถจะต่อกรได้อย่างมีประสิทธิภาพทั้งสองนั้นก็เลยตัดสินใจหนีไปจากห้องทดลองแล้วก็ปิดประตูล็อกสัตว์ประหลาดไว้ข้างในพร้อมกับซาร่าขณะที่ระบบรักษาความปลอดภัยของห้องทดลองนั้นเริ่มทำงานขณะที่ซาร่าน่ะโดนแก๊สยาสลบที่ดรแอบบอตนั้นติดตั้งไว้ในระบบรักษาความปลอดภัยเธอเนี่ยก็ล้มลงหมดสติสัตว์ประหลาดเพศผู้เห็นจังหวะนั้นเนี่ยก็ตั้งใจจะล่วงละเมิดซาร่าท่ามกลางความโกลาหลดีนที่เฝ้าอยู่ด้านนอกน่ะก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแม้ดรแอบบอตน่ะจะพยายามห้ามให้เขาน่ะเข้าไปแต่ด้วยความเป็นห่วงซาร่าดีนก็ไม่สามารถยืนเฉยๆได้เขารีบเปิดประตูแล้วก็พุ่งเข้าไปช่วยเธอทันทีดีนกระชากร่างของสัตว์ประหลาดตัวนั้นออกจากตัวของซาร่าแต่พละกำลังของมันก็เหนือกว่ามันผลักดีนจนลอยขึ้นไปกระแทกกับท่อระบายอากาศที่มุมห้องก่อนจะกระโจนเข้ามากัดขาของเขาอย่างแรงดรแอบบอตเห็นอย่างนั้นน่ะก็เลยรีบคว้าเลื่อยไฟฟ้าแล้วก็พุ่งเข้ามาช่วยเขาใช้เลื่อยไฟฟ้าน่ะฟันไปที่ศีรษะของสัตว์ประหลาดตัวนั้นอย่างไม่ลังเลจนเลือดของมันน่ะสาดกระเซ็นจังหวะนั้นดีนก็รวบรวมกำลังทั้งหมดพาซาร่าที่หมดสติออกมาจากห้องทดลองได้สำเร็จเมื่อดรแอบบอตมั่นใจว่าดีนและก็ซาร่าน่ะปลอดภัยแล้วเขาเนี่ยก็เตรียมจะหนีตามไปแต่ว่าสัตว์ประหลาดที่ยังไม่สิ้นฤทธิ์ก็ใช้ลิ้นของมันน่ะรัดคอของเขาไว้และในเฮือกสุดท้ายของมันมันก็ใช้พลังทั้งหมดที่มีจัดการกับดรแอบบอตจนทำให้เขาตายคาที่ก่อนที่ร่างของมันน่ะจะหมดสิ้นพลังและก็ล้มลงไปนอนแน่นิ่งกับพื้นเพียงไม่นานเสียงรอบตัวก็สงบลงเหลือไว้เพียงแค่ความโศกเศร้าและก็ความรู้สึกสูญเสียในใจดินก็พาซาร่าที่สลบน่ะไปยังที่ปลอดภัยตามคำสั่งเสียสุดท้ายของดรแอบบอตก่อนที่กลิ่นอายของซาร่าจะดึงดูดเหล่ามนุษย์ต่างดาวลูกผสมให้แห่กันเข้ามามากขึ้นดีนก็ตัดสินใจยุติโครงการวิจัยที่ดรแอบบอตน่ะทุ่มทุนสร้างขึ้นมาโดยมองว่านี่นะคือวิธีเดียวที่จะปกป้องทุกคนจากอันตรายที่เกิดขึ้นได้หลังจากจัดการทุกอย่างที่ห้องทดลองเขาก็นำร่างของดรแอบบอตไปประกอบพิธีเพื่อจะเผากลางลำธารและก็เป็นการส่งวิญญาณของเขาด้วยความเคารพเมื่อกลับมาที่บ้านของดรแอบบอตดีนกลับพบว่าซาร่าหายตัวไปแล้วท่ามกลางความกังวลและก็ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ถาโถมเข้ามาทำให้เขาต้องออกตามหาเธอทั่วเมืองในที่สุดเขาก็เจอกับซาร่าอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งดีนเนี่ยก็เลยเข้าไปหาเธอและทันทีที่พบกันซาร่าเนี่ยก็แสดงท่าทีไม่เหมือนเดิมเธอลุกขึ้นมาแล้วก็จู่โจมเขาด้วยจูบที่เร่าร้อนทำให้ดีนเนี่ยตกใจและก็สับสนแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยินยอมกับเธอขณะที่พวกเขาเนี่ยกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มดีนเนี่ยกลับรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่เหมือนกับมนุษย์ในตัวของซาร่าสัญชาตญาณของเขาเนี่ยบอกว่าเธอก็ยังคงเป็นมนุษย์ต่างดาวลูกผสมที่มีจุดมุ่งหมายแตกต่างออกไปความรู้สึกนั้นก็ทำให้ดีนน่ะชะงักลงเขาได้ปฏิเสธที่จะก้าวต่อไปและก็ดึงตัวเองออกจากสถานการณ์หลังจากแยกทางกับซาร่าดีนเนี่ยก็กลับไปหอพักนักศึกษาของเขา ระหว่างนั้นฮาสติงเพื่อนร่วมห้องของเขานะก็ติดต่อกับเอมิเลียหญิงสาวลูกผสมมนุษย์ต่างดาวที่มีรูปร่างลักษณะเย้ายวนซึ่งกำลังมองหาพ่อพันธุ์ที่เหมาะสมสำหรับการสืบพันธุ์ฮาสติงเนี่ยไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของเอมิเลียและก็ได้แอบกรอกข้อมูลส่วนตัวของเขานะเข้าไปในระบบที่เธอเนี่ยกำลังใช้โดยหวังว่าข้อมูลที่ส่งไปนั้นจะทำให้เธอน่ะสนใจและเขาจะมีโอกาสใกล้ชิดกับเธอในแบบที่เขาใฝ่ฝันเขาเรียกเล่าเรื่องนี้ให้กับดีนฟังแต่ว่าแทนที่ดีนเนี่ยจะยินดีด้วยเขากล่าวถามทันทีว่าฮาสติงน่ะเอาข้อมูลส่วนตัวมาจากไหนเพื่อจะกรอกให้กับเอมิเลียฮาสติงเนี่ยก็ยอมรับตรงๆว่าเขาแอบเข้าถึงงานวิจัยในโน้ตบุ๊กของดีนเพื่อต้องการจะใช้ข้อมูลเหล่านั้นคำตอบของฮาสติงก็ทำให้เขาน่ะโกรธจัดมากทั้งเพราะว่าการล่วงละเมิดข้อมูลส่วนตัวและเพราะว่าเขาน่ะรู้สึกถึงอันตรายของมนุษย์ต่างดาวลูกผสมที่กำลังตามหาพ่อพันธุ์การทะเลาะกันอย่างรุนแรงน่ะก็เลยเกิดขึ้นตัดภาพมาทางฝั่งของเอมิเลียหลังจากที่ได้ข้อมูลที่อยู่ของฮาสติงเธอเนี่ยก็มาตามเขาที่หอพักระหว่างทางเนี่ยก็แวะเติมน้ำมันและก็ได้เข้าไปทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำโดยความที่ปั๊มน้ำมันน่ะเป็นถิ่นทุรกันดารคนในพื้นที่เนี่ยก็เลยไม่เกรงกลัวกฎหมายและก็ด้วยความเซ็กซี่ของเอมิเลียก็ทำให้ผู้ชายหลายคนในปั๊มน่ะต่างก็ให้ความสนใจกับเธอรวมถึงเจ้าของปั๊มก็ได้ถือวิสาสะเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปหาเธอเพราะว่าต้องการจะขืนใจแต่ถ้าว่าเธอเนี่ยกลับเล่นด้วยทำให้ทั้งสองคนน่ะได้ร่วมรักกันในห้องน้ำก่อนที่เธอจะฆ่าเขาแล้วก็รีบหนีมาต่อมาเธอก็เดินทางมาถึงที่พักของฮาสติงเธอไม่รีรอจะบุกเข้ามาในห้องเขาทันทีความงดงามยั่วยวนของเธอเนี่ยก็ทำให้เขาแทบจะไม่เป็นตัวของตัวเองเขาพยายามจะเก็บอาการทั้งที่ลึกๆแล้วเขาน่ะอยากจะมีความสัมพันธ์กับเธอแต่เขาก็ตัดสินใจรอให้เธอเอ่ยปากก่อนสิ่งที่เธอเอ่ยปากขอกลับทำให้เขาน่ะประหลาดใจมากเอมิเลียน่ะไม่สนใจเรื่องความสัมพันธ์อย่างที่เขาคิดแต่ว่าเธอต้องการจะให้เขาน่ะพาเธอไปห้องวิจัยเพราะเธอน่ะมีความสนใจอย่างมากในข้อมูลเกี่ยวกับพันธุกรรมของมนุษย์ต่างดาวลูกผสมซึ่งก็ปรากฏในระบบที่เธอน่ะได้รับต่อมาเขาน่ะก็พยายามเล่นบทนักวิจัยเพื่อจะให้เธอน่ะเชื่อใจแต่ว่าเธอน่ะก็ฉลาดและก็ทันเกมเขาอยู่เสมอและก็สังเกตเห็นจากความไม่สอดคล้องในคำพูดของเขาแถมก็ยังจับโกหกได้ว่าเขาน่ะไม่ใช่เจ้าของข้อมูลหรือผลงานวิจัยนี้เธอก็เลยคาดคั้นจากเขาให้เขาน่ะยอมรับว่าไปขโมยข้อมูลดังกล่าวมาจากโน้ตบุ๊กของดีนเมื่อรู้ความจริงแล้วเอมิเลียเนี่ยก็ไม่สนใจฮาสติงอีกต่อไปเธอเนี่ยก็รีบตามหาดีนโดยตั้งใจในการจะพบเขาเพื่อดึงข้อมูลและก็เจตนาที่เธอเนี่ยเก็บงำไว้จนเมื่อดีนเนี่ยกลับมาถึงและก็พบว่าเอมิเลียน่ะอยู่ในห้องเขาก็เลยรีบหนีไปทันทีเอมิเลียลักพาตัวฮาสติงเพื่อจะไปที่บ้านของดรแอบบอตเพื่อดูงานวิจัยระหว่างนั้นดีนเนี่ยก็ได้เจอกับเจ้าหน้าที่วาซัตทั้งสองคนเนี่ยก็เลยร่วมมือกันเพื่อจะหยุดเรื่องราวนี้และก็ได้ตามไปที่บ้านของดรแอบบอตจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ปาแก๊สเข้าไปในบ้านและสารเคมีก็ทำให้ร่างกายของเอมิเลียเนี่ยค่อยๆละลายก่อนจะช่วยฮาสติงเนี่ยออกมาพร้อมกับเก็บรังไข่ของซาร่าน่ะมาด้วยต่อมาหลังจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็รีบมาที่ศูนย์วิจัยของดีนเพราะว่าต้องการนำไข่ของซาร่ามาทำลายแต่ทว่าเอมิเลียเนี่ยก็ตามมาทันและก็ได้หยุดพวกเขาไว้แต่ด้วยความสนิทกันซาร่าเนี่ยก็เลือกจะช่วยเผ่าพันธุ์ของมนุษย์มากกว่าทำให้เธอช่วยให้ดีนรอดพ้นจากอันตรายขณะที่กำลังถูกเอมิเลียเล่นงานก่อนที่เธอจะตกไปในบ่อทำความร้อนพลังงานแม่เหล็กพร้อมกับเอมิเลียสามอาทิตย์ต่อมาฮาสติงก็แอบเข้ามาในบ้านของดรแอบบอตและก็ได้เจอกับเด็กมนุษย์ต่างดาวลูกผสมและก็ซาร่าจนทำให้เขาน่ะตกใจอย่างมากก่อนจะวิ่งไปหาดีนที่อยู่ชั้นใต้ดินและก็พบว่าดีนได้ช่วยชีวิตของซาร่าเอาไว้ จากนั้นเนี่ยก็ได้ตกแต่งพันธุกรรมของเธอ และก็ได้สร้างคู่ชีวิตให้กับเธอ พร้อมกันนั้นดีนก็ปล่อยให้ซาร่าและก็คู่ชีวิตของเธอน่ะได้ออกไปสู่โลกกว้างอย่างอิสระ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังภาคนี้เป็นยังไงบ้าง ก็ลองมาคุยกันได้นะ ต้องบอกนะครับว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเหมือนกับภาคที่แล้ว ก็ยังคงสนุกมาตรฐานของมันอยู่เหมือนเดิม ที่เพิ่มเติมก็คืออาจจะสู้สองภาคแรกไม่ได้เล็กน้อย แต่ที่ผมชอบก็คือนางเอกเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งของเนื้อหาหรือว่าเนื้อเรื่องเนี่ยผมเข้าใจว่าทางทีมงานต้องการจะเพิ่มความหนักแน่นให้กับมัน แต่ผมรู้สึกว่ามันจะยังไม่มากพอนะครับ และมันก็จะมีบางช่วงที่มันค่อนข้างจะยุ่งเหยิงไปนิดนึง แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นมันก็ยังสนุกอยู่นะครับ ในเรื่องของความสยองความกรอนะครับก็ยังมีอยู่ แต่อาจจะไม่เท่าภาคแรกนะครับ ก็คือภาคนี้จะเป็นภาคที่ drop มาจากภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองเล็กน้อยนะครับ ถ้าจะให้เทียบกันนะ แต่ที่อย่างนั้นมันก็ยังเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่สนุกและก็น่าดูอยู่ดี แถมตอนจบนะครับก็ยังจบแบบปลายเปิดด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะมีภาคสี่หรือเปล่า เอาเป็นว่านะครับมันก็เป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดูได้เพลินๆแก้เบื่อได้เลย และสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ สี่จุดสอง คะแนน ส่วนทางฝั่งเมื่อคืนเรานะครับได้ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน และไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะ ตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับ เป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญ ดิบ เถื่อน และไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อน เพราะการ return กลับมาในครั้งนี้ มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิม และไม่ใช่มังงะภาพขาวดำ มันคือมังงะภาพสี ที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่ เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้น ได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้น ถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง